ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ P'sel Channel อีกแล้ว เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนจะมาแชร์ทริคจิกผู้ชายของสาวจีนให้อยู่หมัดภายใน 24 ชั่วโมง ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลด้วยนะคะ โอเคนะคะทุกคน เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าจะมีเพื่อนคนจีนคนหนึ่งนะคะทุกคนนางเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดูดีเลยในสายตาเซลในสายตาหลายๆคน แล้วก็ในสายตาผู้ชายจีนหลายๆคนนะคะ ด้วยความที่นางหน้าตาดีนะคะทุกคน แล้วบวกที่นางเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย เล่นสเก็ตบอร์ดวิ่งทั่วมออะไรประมาณนี้ซึ่งที่จีนก็ฮิตมากนะคะ ก็มีผู้ชายเห็นนางแล้วก็ชอบนางค่อนข้างเยอะเลย แล้วนางนะคะทุกคนเป็นชะนีจีนคนหนึ่งที่มีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลานางมีแฟนนะคะทุกคนหรือว่ามีผัวนางอ่ะจะติดผัวมาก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 นะคะทุกคน โดยจะไม่เห็นหัวใครเลย ย้ำนะคะทุกคนไม่เห็นหัวใครเลย แต่มันมีช่วงหนึ่งที่นางอ่ะโดนผัวเทค่ะทุกคน โดนผัวเทแล้ว ด้วยความที่ตอนที่นางมีผัวนางติดผัวมาก นางไม่สนใจใครเลยใช่ไหมเพื่อนรอบๆตัวนางอ่ะก็เลยเทนางนะคะ ด้วยความที่โดนเพื่อนรอบตัวเท นางก็เลยวิ่งมาหาเซลกับอีจีจี้นะคะทุกคน เพราะว่าเป็นเพื่อนสองคนที่ยังหลงเหลืออยู่ในตอนนั้นนะคะ ด้วยความที่เซลกับอีจีจี้เป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะทุกคน เห็นเพื่อนโดนผัวเท เราอยากอยู่ข้างๆเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนใดๆประมาณนี้ เราก็ใช้ชีวิตด้วยกันประมาณ 1 เดือน ด้วยความที่ตอนที่เพื่อนไม่มีผัวปุ๊บ เพื่อนก็อยู่กับเราเป็นเพื่อนสนิทกันแบบสุดๆนะคะทุกคน มันอยู่ในช่วงกีฬาสีของมอเซลพอดีนะคะทุกคน กีฬาสีของมอเซลมันก็จะมีการแข่งกีฬา การแข่งเต้น การแข่งร้องเพลงใดๆต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วนางอ่ะเป็นชะนีจีนคนหนึ่งที่ร้องเพลงเพราะมาก เซลแบบชอบเวลานางร้องเพลงมากมันดูมีเสน่ห์ดูแบบ gorgeous แล้วนางอ่ะก็เลยไปแข่งประกวดร้องเพลงนะคะทุกคน วันที่นางจะไปแข่งประกวดร้องเพลงนะคะทุกคน นางก็ได้บอกเซลกับอีจีจี้ว่า 2-3 วันก่อนอ่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่ add นางมา add WeChat นางมา add มาจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกลุ่มที่เด็กมหาลัยในมหาลัยเซลทุกคนอ่ะจะอยู่ในกลุ่มนี้เนาะแล้วก็เขาจะแชร์ข้อมูลสื่อสารใดๆต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการวาร์ปผู้ชายวาร์ปผู้หญิงนะคะ ทุกคนก็จะมีในกลุ่มนี้หมดเลย และกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ด่าเซลแบบฉีกเหนียงไล่เซลกลับประเทศในคลิปนี้นะคะทุกคน อ่ะด้วยความที่ผู้ชาย add นางมา ความจริงคือ add มาเยอะมากนะคะทุกคนแต่ว่านางรู้สึกว่ารุ่นน้องคนเนี้ยคุยถูกคอนางก็เลยพูดให้เราฟัง ด้วยความที่ลึกๆแล้วอ่ะนางอยากชวนน้องมาดูนางประกวดร้องเพลง ด้วยความที่เซลกับอีซี่อ่ะเป็นเพื่อนที่ดีมาก อยากให้เพื่อนมีผัวสักที เพราะว่าตอนที่เพื่อนไม่มีผัว เพื่อนดูเป็นคนที่แบบหมดอาลัยตายอยากไร้ชีวิตชีวามากเลยนะคะ ทุกคนก็อยากให้เพื่อนมีผัวเร็วๆก็เลยแบบชงเพื่อนสุดว่ามึงชวนน้องมาสิมาให้น้องมาดูประกวดร้องเพลงไง จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนู่นนั่นนี่ แต่นางก็มีแบบตายสาวจีนทุกคนไม่หรอกนู่นนั่นนี่ไม่เอาอย่างนี้ไม่ดีหรอกนะฉันกับน้องเพิ่งคุยกันแค่ไม่กี่วันอย่างนี้คือตอแหลเก่งมากนะคะทุกคนความจริงก็คือ ชวนน้องแล้วชวนน้องแล้ว แต่ว่ากูเซลกับอีจีไม่พอใจถ้าน้องมา พอน้องมาปุ๊บ สิ่งแรกที่อีเพื่อนสาวเซลมองน้องคือแบบ Oh my god ทำไมน้องดูดีจังเลยทำไมน้องหล่อจังเลยอะทำไงดีน้องน่ารักทำอะไรตัวไม่ถูกใช่แบบ มองหน้าอีจีมึง ว่ามันเล่นใหญ่ไปไหมอีจีก็บอกว่าเออ ก็ประมาณนั้นแหละมึงกูก็งงว่ามันเล่นใหญ่อะไรขนาดนั้นอีนี้ก็มีความคันแบบคันแบบ อยากเข้าไปงับคอน้องที่สุดของที่สุดแล้ว แต่ก็เกรงใจเซลกับอีจีไง แล้ววันนั้นอะด้วยความที่เซลกับอีจีวางแผนว่าจะไปผับอยู่แล้วนะคะ ทุกคนในคืนที่มันประกวดร้องเพลงเนาะแล้วเซลก็ชวนมันเรียบร้อยแล้ว มันก็ตอบตกลงเรียบร้อยแล้ว แต่พอน้องมาปุ๊บนางก็แบบรู้สึกแบบว่าอยากให้น้องไปด้วยเซลกับอีจีก็มองหน้ากันมึงให้มันไปดีปะ มึงคิดว่ามันอะถ้ามันอยู่กับผู้ชายมึงว่ามันจะเต้นกับเราไหมมึงว่ามันจะอยู่กับเราไหมอีจี้กับเซลก็รู้เลยว่าถ้ามันอยู่กับผู้ชายก็คงไม่ต้องหวังให้มันมาเต้นกับเราหรอกอ่ะก็อนุญาตว่าเออไปไปไปก็ไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีเนี้ยอีผู้ชายมันก็เหมือนจะรู้สึกว่าเซลกับอีจี้ไม่ค่อยอยากให้มันไป ซึ่งความจริงอ่ะไม่อยากให้ไปนะคะทุกคน นางก็เลยปฏิเสธว่าเอ้ยไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกนู่นนั่นนี่นางก็ปฏิเสธเซลอีจี้ก็กลับหอไปแต่งองค์ทรงเครื่องให้ตัวเองสวยสดงดงามนะคะทุกคนแล้วก็นัดอีเพื่อนคนจีนอ่ะมาที่หอเราบอกว่ามึงมารอกูที่หอเลยนะเดี๋ยวกูแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวกูลงไปหาเลยนางก็แบบโอเคได้ พอเซลลงมาข้างล่างปุ๊บอีน้องคนนั้นอะมานะ แต่ยืนอยู่หน้าหอไม่กล้าเข้ามาหอ มีแต่อีเพื่อนเราที่อยู่ในหอเซลก็งงว่าเอ้าทำไมมึงไม่เข้ามาวะเซลก็ถามเอ้าไหนบอกว่าเขาไม่ไปไงเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาอยากไปไปเที่ยวกับเรานางก็พูดประมาณว่าไม่ต้องรู้สึกนู่นนั่นนี่หรอกน้องเขาเป็นคนโอเคมากเป็นคน nice มากเออเขารู้สึกโอเคมากที่รู้จักพวกมึงนู่นนั่นนี่เซลก็แบบอ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสใดๆเซลก็ว่าไปเนาะเพราะว่าจะให้บอกว่าไม่ได้มันจะเอามันไปได้ยังไงมันเพิ่งรู้จักกันกับมันมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราเนาะนะคะทุกคนแต่ระหว่างทางที่ไปผับนะคะทุกคนอีเพื่อนสาวคนจีนของเซลอะมันก็จะพูดประมาณว่า I wanna have boyfriend I wanna have boyfriend พูดตลอดทาง เซลก็งงว่ามันพูดอะไรอีจีก็งงว่ามึงจะพูดอะไร พอมันพูดบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเซลกับอีจีก็อ่ะกูรู้แล้ว มันอยากให้มึงกับกูอะชงผู้ชายให้มันเซลก็เลยชงให้มันนะคะทุกคนโดยพูดประมาณว่าเอ้าแล้วผู้ชายคนนี้เป็นใครเขาไม่ได้เป็นแฟนมึงหรอมันก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นแค่น้องของฉันแต่คำว่าน้องที่นางพูดก็คือกอดกันแบบแทบจะสิงร่างกันอยู่แล้วอะแต่เป็นน้อง เซลก็แบบเอ้าจะเป็นน้องได้ไงกอดกันขนาดนี้ อีนั้นก็แบบก็เป็นน้องแบบสนิทกันไงก็เลยกอดกันได้กอดกันหอมแก้มกัน แล้วมันก็พูดอย่างนั้นอ่ะ I wanna have boyfriend I wanna have boyfriend เซลก็งงว่ามึงจะพูดอะไร กูก็ชงต่อ มันพูดปุ๊บเซลก็ชงต่ออีจีก็ชงต่อ มันพูดปุ๊บเซลก็ชงต่ออีจีก็ชงต่อจนไปถึงผับนะคะทุกคนด้วยความที่ไปผับในครั้งนี้เซลกับอีจีคือ plan ไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะไม่เสียเงินเพราะว่าปกติที่เซลกับอีจีไปผับกัน ก็จะไม่เสียเงินซื้อเหล้านะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เป็นสายดื่มไง อ่ะเราเป็นสายเต้นเราคือนางงูขาวนะคะ ทุกคนที่อยู่บนฟลอร์แล้วก็เลื้อยให้ผู้ชายเชยชม นั่นคือตัวเรา เราก็ขึ้นไปฟลอร์แล้วก็เต้น เลยให้ผู้ชายเชยชมสุดฤทธิ์นะคะทุกคน แต่ด้วยความที่อีน้องผู้ชายคนนั้นนางอ่ะเป็นผู้ชายจีนที่ไม่รู้จักเซลกับอีจี้เลยนางไม่รู้ว่าการมาผับครั้งนี้มันไม่มีโต๊ะนางทำหน้างงค่ะ แล้วก็ผ่านมาสักพักหนึ่งนะคะทุกคน อีเพื่อนสาวเราก็สะกิดว่า เอ้ยขอไปดื่มเหล้าที่บาร์กับน้องหน่อยนะ เพราะว่าน้องอะยืนไม่ไหวแล้ว น้องอยากดื่มเหล้าอยากนั่งนู่นนั่นนี่ ฉันก็บอกอ่ะไปเลยไปเลย เพราะว่าครั้งเนี้ยมันมากับผู้ชาย มันไม่ขึ้นมาเต้นกับเซลกับอีจี้อ่ะซึ่งเซลกับอีจี้รู้อยู่แล้วว่าถ้ามันอยู่กับผู้ชายมันก็จะเป็นอย่างนี้ไง ก็เลยปล่อยให้มันไปเสพสุขกันซะ มันก็ล่วงเลยมาจนถึงประมาณตี 2ตี 3แล้วค่ะทุกคน ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผับอะใกล้จะปิดแล้ว แล้วคนจะน้อยลงนะคะทุกคน แล้วฟลอร์มันจะว่าง ฟลอร์ที่เป็น floor down ของเซลกับอีจี้อ่ะมันว่างเว้ย เซลอีจี้ก็เลยเดินไปเต้นตรงนั้นเพื่อให้ผู้ชายเชยชม จริงนะคะทุกคนเซลอีจี้ก็เต้นมาราธอนมากเต้นเต้นเต้นแล้วทีเนี้ยอีชะนีเพื่อนสาวเราก็ควงคอผู้ชายมาหาเรานะคะทุกคนแล้วก็ แอบเมา อ๋อฉันเมาอ่ะฉันดื่มเยอะไปเกินไปแล้วฉันเมามากแล้วนะนี่แต่เมาก็คือแบบตาแป๋วมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าอ๋อฉันเมาอ่ะฉันเมาอ่ะให้ผู้ชายพยุงมาแค่เซลเห็นละครง่อยๆที่มันแสดงอ่ะเซลก็รู้แล้วว่ามันอยากให้ชงต่ออ่ะเซลก็เลยชงว่าเมาไม่เป็นไรหรอกเออยังไงเธอก็มีแฟนมาคอยดูแลอยู่แล้วอ่ะเธอไม่ต้อง worry อะไรหรอกอีนี้ก็แบบเขาไม่ใช่แฟนฉันเขาเป็นแค่น้องฉันเซลก็เลยบอกว่าน้องยังไงถึงกอดคอกันขนาดนี้มันไม่ได้นะน้องมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่อีชนีเพื่อนสาวเราก็พูดว่า I wanna have boyfriend I wanna have boyfriend พูดอีกแล้วเซลก็เลยอ่ะ จีจี้จัดให้มันซิสักดอกหนึ่งอีเนี้ยคือมันเวลามันเมามันอ่อยมันยื่นหน้าไปให้ผู้ชายทุกคน ซึ่งทุกคน get feel ไหมเวลาคนยื่นหน้าไปอย่างเงี้ยผู้ชายก็ต้องตอบรับด้วยการจูบใช่ไหมมันก็ยื่นอยู่นั่นแหละผู้ชายก็ไม่จูบสักทีเพราะเกรงใจเซลกับอีจีจี้ไงเซลอีจีก็จัดให้ดอกหนึ่งจูบสิจูบสิอ่ะเพื่อนที่ดี จูบสิจูบสินะคะทุกคนจูบเลย บอกให้มันจูบอีผู้ชายก็จูบนะคะทุกคนจูบไปครั้งหนึ่งเซลกับอีจีก็จูบอีกจูบอีกจูบอีกครั้งหนึ่ง พอครั้งสุดท้ายนะคะทุกคนเซลอีจี้ก็แบบเชียร์ให้จูบแบบแลกลิ้นเลยอะบอกว่าจูบแลกลิ้นจูบแลกลิ้นนางก็ทำจริงๆค่ะ อยู่กลางฟลอร์เลยนางก็ทำรือโอเค หวานมาก ดูดลิ้นกันอร่อยมาก แล้วพอแบบจูบแบบดูดดื่มเสร็จนะคะทุกคน อีเพื่อนสาวเรา I wanna have boyfriend อีกแล้วฉันก็งงว่ามึงจะพูดอะไรนักหนา เคยดูดปากกับมึงเมื่อกี้มันไม่ใช่ผัวมึงหรอฮะกูอยากรู้จังพูดอยู่นั่นแหละ มันก็พูดไม่หยุดนะคะทุกคน มันก็กอดกันพิงกันโอ้โหโรแมนติกนึกว่าอยู่ในซีรีส์เกาหลีนะเซลก็เห็นเพื่อนดูมีความสุขถึงแม้มันจะดูร่านหน่อย แต่ว่ามันก็ดูมีความสุขดีก็เลยปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันไปนะคะทุกคน ในระหว่างนั้นนางก็แบบพูดตลอดว่า I wanna have boyfriend I wanna have boyfriend เซลก็งงว่ามึงจะพูดอะไรนักหนา แต่มันก็พูดไม่หยุดเซลก็เลยบอกอีผู้ชายคนนั้นว่า เป็นแฟนกับมันหน่อยสิอีผู้ชายคนนั้นก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แบบเขินๆอะไม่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 หรอกไม่หรอกไม่ได้หรอกเราเป็นแค่พี่น้องกันโอ้ยอีตอนเลย วันนั้นก็เราก็แยกกันนะคะทุกคน อีนี่ก็กลับกับผู้ชาย เซลก็กลับกับอีจีจี้นะคะทุกคนก็เลยแยกกัน หลังจากวันนั้นมาเซลกับอีจีจี้ก็ไม่เห็นหัวอีนี่อีกเลย หายไปอยู่กับผู้ชายสัปดาห์หนึ่งอะไม่ใช่ว่าไปอยู่ในโรงแรมด้วยกันนะคะทุกคน คืออยู่ในมอแหละ แต่ว่าพวกมันไม่มาหาเซลกับอีจีจี้เลย เพราะปกติอะมันจะวิ่งมาหาเซลกับอีจีจี้แบบทุกวันไง อ่ะมันก็เลยหายไป เซลกับอีจี้ก็รู้แล้วแหละว่ามันผิดปกตินะคะทุกคน แล้วทีนี้มันก็เลยรู้ตัวนะคะทุกคนหลังจากสัปดาห์หนึ่งมันก็เลยมาหาเรา เราก็เลยงอนงอนมันอยู่ไง มันก็เลยบอกฉันขอโทษวันนั้นนะฉันเมาจริงๆนู่นนั่นนี่เซลอีจีก็ฟาดมันเป็นหนึ่งแมตตอแหลนางก็เลยบอกว่ามันเมาจริงๆฉันไม่ตอแหลนะนู่นนั่นนี่เซลก็เลยถามมันว่าอ่ะสรุปอ่ะอีผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรกับมึง ตอนเนี้ยเราเป็นแฟนกันแล้ว จบเซลถามว่าเป็นแฟนกันวันไหนนางก็บอกวันนั้นไงวันที่ไปผับไงเซลก็แบบหืเซลก็เลยบอกว่าไหนมึงว่ามันเป็นน้องไงไหนมึงว่าไม่มีอะไรกันไง ก็ไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่าคุยกันถูกคอก็เลยตกลงคบกัน นะคะ แล้วก็หลังจากที่มันมาหาเซลกับอีจี้วันนั้นนะคะทุกคน เซลกับอีจี้ก็ไม่เคยเห็นหน้ามันอีกเลย เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน trick ในการจีบผู้ชายให้อยู่หมัดภายใน 24 ชั่วโมงก็คือเล่นตัวหน่อยแบบว่าเล่นตัวหน่อยว่าไม่ไม่ไม่อะฉันทำแบบนี้ไม่ได้แต่ว่า ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันจูบไม่ได้หรอกฉันจูบไม่ได้ ฉันเมามาก <laughs> get feel ไหม หล่อนต้องเร็วหล่อนต้องกล้า ถ้าหล่อนอยากได้ผู้ชายจีน เซลบอกเลย เพราะว่ามันคือความจริงนะคะทุกคน ยิ่งเร็วยิ่งได้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เซลก็ต้องไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็พูดคุยกับเซลด้วยนะคะทุกคน ใครอยากติดต่อสื่อสารอะไรกับเซลก็ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ เซลจะตอบเร็วกว่าคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบายค่ะ